โล
I
วันนี้มาคุยเรื่องแพทการ์ดนะคะ
I top ten.
จากคลิปเมื่อกี้ที่เราถ่ายไป
I I top
นะ
I top ten.
คือ ถ้าใครอยากได้มาคอมเมนต์ได้นะ จะเป็นแบบนี้ อยากได้กระดาษโพสต์อิทเล็กได้แต่จะได้สี่อัน ใครอยากได้หนึ่งอันก็คอมเมนต์บอกด้วย แต่แบบใหญ่ได้หนึ่งอันหรือสองอัน ได้กี่อันก็ได้นะจนกว่าเราจะหมดสติกเกอร์ ส่วนสติกเกอร์ จะมีคุมองกับหมีเนยนะคุมองจะบอกให้เลยหนึ่งสองสามอันนี้อ่ะอ่านนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจะมียี่สิบอันคุมองอยากได้อันไหนพิมพ์เลขมาสติกเกอร์ต้องบอกด้วยนะว่าสติกเกอร์เออเออถ้าเป็นคุมองพิมพ์เคถ้าเป็นหมีเนยพิมพ์หมีอันที่เท่าไหร่เออจะบอกด้วยอันนี้อันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ไม่แน่ใจอันนี้จะติดได้ไหมนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็จะมีประมาณนี้ส่วนการ์ดการ์ดมีทั้งสิบสองคนนะคะทั้งสิบสองคนการ์ดรวมขายนะคะแต่มีอันเดียวโอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย